แซ่บ ตำป่าใส่ส้มผัก จอดกินข้างถนนจ้ะ ไปขายของ
สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าในช่องกินกับแพทมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆพามากินตำซั่วเล็บมือนางใส่อันส้มผักเนาะพี่น้องจ้า <laughs> มามามาแซ่บๆนำกันจ้า
บางทีก็ลืมนะจ๊ะ
คือบ่ทัน หนังไก่ทอดพี่หมวยค่ะสั่งได้
กรอบๆเหมือนเดิมค่ะ มามาค่ะแซ่บๆนำกัน
ลุยเรา
ขาไก่กรุบๆตรงไหนจ้ะ
อวบ
ขาใหญ่ๆ
ๆนัว
แซ่บ มีส้มผักด้วยจ้ะ นี่ส้มผัก น้องแพทเป็นผู้ตำจ้ะ มันนุ่นเป็นผู้กิน <laughs> เลยมารู้ว่าลูกใส่อย่างมาจ้ะ
คิดอยากใส่ส้มผัก
เขาท้า ส้มอำล้ำแซ่บจ้ะ ส้มผักครับแซ่บ หอมหอม
คิดพ้อสมัยอั่นเรียนตลาดนัดเราไปกินจอดกินแหมเพิ่นใส่ส้มผักเนาะตำป่า
ตำป่าใส่ส้มผัก จอดกินข้างถนนจ้ะ ไปขายของ
ร้านประจำตำแซ่บแซ่บได้หลายหลาย กินเทื่อละสองครก
เราแล้วก็คิดฮอดเนาะ คิดฮอดเพิ่น เคยกินนำเพิ่นประจำ ซื้อส้มตำแล้ว บ่กินอยู่ร้านเพิ่นเด้อจ้ะ ขี่รถมาหาฮ่มไม้ หาฮ่มไม้แล้วจอดกินฮ่มไม้ปูสาดจ้ะล่ะบรรยากาศดีดีจ้ะกินอิ่มแล้วนอนเด้อจ้ะ
ข้างทาง
นอนฮ่มไม้
บางเที่ยก็จอดกินอยู่อั่นศาลาข้างถนนพี่น้อง
รถไกลปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าด รถแล่นไกล ตรงนี้จ้ะ ขาใหญ่ใหญ่น้องแพท
คิดพ้อ ก็ม่วนไปอีกแบบพี่น้องบางเที่ยก็ซื้อแนวกินแล้วกินเทิงรถเนาะยายเนาะป้อนกัน
ป้อนกัน ป้อนเข้ากันทั้งรถ ขาใหญ่เป็นได้กับเข้าปากไม่นัวหลุมคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
แซ่บ
ส้มผักกาด
มันผสมแห้งมันพอดีใส่กับตำบักหุ่ง
พอดีกิน มามาค่ะพี่น้องค่ะ ไก่ไก่มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดกันกับทักกันทางนี้แหละเนาะจ้าเนาะ ถามสารทุกข์สุขดิบกันทางนี้แหละเฮา <laughs> จับ ผักกรอบๆ ขอก้อนก่อน กรอบหวานพร้อมจ้ะผัก อร่อย
ต้นอ่อนทานตะวัน
พี่น้องบอกให้จ้ำจุ อยากให้น้องแพทกับแม่นวลจ้ำจุเด้พะนะ
บ่ทันได้จุอยู่เนาะ
ยังบ่ทันได้จุจักเทื่ออยู่
หลายรอบ
<laughs> พี่น้องบอกหลายเทื่อแล้วบ่ทันได้จุจักเทื่ออยู่เนาะ แซ่บสุดๆ
เดี๋ยวบัดนั้นอันว่าอิหยังก็ อยากให้กินอิหยังบอกเด้อบ่บอกแล้วบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดให้เด้อพี่น้อง
แต่นายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บัดนั้นนะว่า อยากให้กินหยังอยากให้แม่นวลกับน้องแพทกินหยังบอกเด้อว่าติบัดบอกแล้วก็บ่กินจักเทื่อติจ้ะ <laughs> มันบ่ทันได้ฮอดคิว
อันเนื้องัวน่ะเขาขาบ่าย 3กว่าเนาะพี่น้องซุมนี่น่ะเฮ็ดคลิปตอนนั้น 10 โมงหิวข้าวก่อนเลยได้ตำจ้อย
พี่น้องว่า ตำให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นก็บ่ตำให้เบิ่งจ้าเกียบจังได น้องแพท
มีแต่บอกว่าเด้
งานแล้วหลายนะจ๊ะ
บอกบ่ได้อย่างเดียว
บอกมา จัดการน้องแพทเลย แม่นวลกินได้เบิดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ลองขอมาเบิ่งเด้อว่าแม่นวลกินได้เบิดแต่ว่าผู้จัดการ ผู้จัดการ แต่ก็อยาก
อยากอยู่
ผู้จัดการบ่ทันอนุมัติจ้ะ อันนี้ลูกน้อง <laughs> ลูกน้องกิน นุ่มละ ต้นอ่อนทานตะวัน นุ่มพักนี่ที่อย่างน้องแพ้ละ กินหอดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า คอมเมนต์มาพูดคุยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่นวลกับน้องแพทในเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า
แล้วอีกเพจหนึ่งก็แม่ลูกกินแซ่บเด้อพี่น้องฝากกดไลค์นำแม่จ้าเปิดอีกเพจหนึ่งสำรองไว้ แต่เที่ยแบบมีปัญหาก็สิได้ ไปเพจนั้นเลยพี่น้องมันชอบมีปัญหา
ยังมีปัญหาอะไรข่อยเมีย <laughs> เจ้าบ่สิโตนข่อยบ่ว่ากินกับเจ้า <laughs> เจ้าอย่าบอกยังมีปัญหาข่อยขนชิงลุก
สิได้เฮ็ดใหม่อีกบ่ติ แต่เพจนี้ก็
สิมาแต่
ถ้าได้เปิดสร้างรายได้อยู่พี่น้อง
กินไปลูกเดี๋ยวก็ได้ดอกสู้ๆ คอยเคียงข้างกันละกัน มีแม่นวลผู้กินดีคอยเคียงข้างอยู่ตรงนะจ๊ะ มาค่ะ ขาไก่วะ ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งก็ได้เนาะ
บ่ทันได้ตาย ว่ะ
น้องครับ ไก่บ่ทันได้ตาย กรอบ อยากลงไปเล่นบ้านร้อยเอ็ดเนาะแต่ฝนตกๆสิมะ เข้าไปหาสอนหวกบ่แพ้
เขาเจ้าดำนาแล้วบ่
หึ ดำเบิดแล้วจ้ะ
มันยามดำนาอยู่บ่เนี่ย
ลงไปหาไปยม เปิดไถนา ไปดำนาจังมือนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เอาบรรยากาศ
ฝนตกตกแบบนี้ไปไร่ไปนา
ก็ ไปเฮ็ดสมัยเก่ามา หาปลาจ้าไปส่งเขา ก็กินแม่นวล เป็นแม่ลูกอ่อนน้องแพทอะ เทิงเอาลูกเทิงหาบกะต่าไปส่งเขา ผู้ไปดำนา
แต่กี้ก็จ้างคนเนาะ จ้างคนก็เฮ็ดแนวกิน เที่ยงไปส่ง จ้างคนดำนา
ซุมื้อนี้สำบาย บ่ได้เลี้ยงเขาเนาะ เจ้าขึ้นค่าแรงให้เนาะจ้าพี่น้องจ้า เขา
ใช่ พูดละ 200 มา 150
อยู่ 400 500
เทิงเดี๋ยวนี้เขาเจ้าใส่รถพร้อมน่ะ คนบ่ค่อยมีแล้ว
กินลูกกินมันสิได้ใหญ่ๆ สิได้ใหญ่ๆ โตๆ
ฮะ ผัก
กรอบกรอบพี่น้องค่ะ จบ กระเทียมโทน โทษนะ ไม่ใส่ตัวมือ บ่คือพอสอนจ้า เสียพี่น้องค่ะ ครับ จับขึ้นครับ
เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ แล้วกินมูมาม กินบ่สุภาพ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ